สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับครูเอ ดรกุลวดีทองไพบูลย์นักจิตวิทยาคลินิกนะคะ วันนี้นะคะครูเออยากจะมาชวนเราพูดคุยนะคะ เกี่ยวกับสิ่งที่เราไม่ควรทำนะคะ อย่างยิ่งเลยนะคะ เวลาที่เราต้องเลิกกับใครสักคนนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าบางครั้งเนี่ยถ้าเราทำสิ่งนี้ต่อไปอ่ะมันจะยิ่งทำให้การเลิกลานั้นนะคะ มันยิ่งยิ่งเพิ่มความเจ็บปวดให้กับเรา หรือมันทำให้เราแบบก้าวข้ามผ่านมันไปยากมากยิ่งขึ้นนะคะอ่ะทีนี้เนี่ยมันมีอะไรบ้างสิ่งที่เราไม่ควรทำนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ เป็นเรื่องของความคิดนะคะ ความคิดที่ว่าเราจะไม่เจอใครที่ที่ดีเท่าเขาอีกแล้ว อย่างเงี้ยค่ะเนาะ เหมือนกับว่าเขาคนนี้เป็นคนที่แบบว่าใช่ที่สุดสำหรับเรานะคะ ทุกอย่างเนี่ยมันแบบมันเข้ากันได้ดีมาก เขาเป็นคนที่แบบว่า ถูกสเปคเราทุกอย่างเนี่ย แล้วโอกาสที่เราจะเจอใครอย่างนี้คนในชีวิตเนี่ยมันคงไม่มีอีกแล้วนะคะเนาะความเชื่อเหล่านี้ค่ะเป็นความเชื่อที่มันไม่ถูกต้องนะคะเนาะเพราะว่าจริงๆแล้วชีวิตเราก็ยังอีกยาวไกลใช่ไหมคะเราอาจจะได้เจอคนที่อาจจะไม่ได้เหมือนเขาทั้งหมดเนี่ยแต่ก็อาจจะมีส่วนดีหรือว่าอะไรหลายๆอย่างเนี่ยที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราชอบที่จะอยู่กับคนคนนั้นเรารักที่จะอยู่คนคนนั้นก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งเนี่ยความคิดที่แบบว่าโอ๊ยเราจะไม่มีโอกาสได้เจอใครอีกแล้วที่แบบดีเท่าเขาหรือว่าเป็นเหมือนเขาอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะเป็นความคิดที่ที่มันไม่เหมาะสมซะทีเดียวนะคะทีนี้เนี่ยเวลาเรามีความคิดอย่างเงี้ยเราทำยังไงกับมันได้บ้างนะคะอืมก็ครูเอกก็อยากจะเสนออย่างนี้ค่ะว่าให้เราลอง list ดูนะคะ list เลยนะว่าลักษณะบุคลิกนิสัยใจคอหรือคุณลักษณะอะไรอ่ะที่เราอยากจะได้นะคะในผู้ชายที่เราจะเอามาเป็นคู่ชีวิตของเราอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าคนที่เราอยากจะคบด้วยหรืออะไรอย่างเงี้ยเราอยากได้คนที่แบบว่า ใจดีมีอารมณ์ขันหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะลอง list สิ่งพวกนี้ออกมานะคะเพราะอะไรเพราะว่าเมื่อถึงเวลาที่บุคคลคนนั้นเนี่ยก้าวเข้ามาในชีวิตของเราเนี่ยเราจะได้เห็นคุณลักษณะพวกนี้เราจะได้ไม่ต้องเสียเวลานะคะกับคนที่อาจจะไม่ได้ตรงสเปคเราซะทีเดียวหรือว่ามีจุดสำคัญสำคัญที่เรารู้สึกว่ามันจำเป็นที่จะต้องมีนะคะสำหรับเราถ้าเราจะเลือกคนคนนั้นเนี่ยเลือกที่จะคบคนคนนั้นต่อไปนะคะอ่ะอันที่สองนะคะก็ยังอยู่ในโซนของความเชื่ออยู่ดีนะคะเป็นความเชื่อที่คิดว่าไม่ละอย่างเงี้ยเราจะต้องอยู่คนเดียวไปจนตายนะคะถ้าเราเลิกกับเขาคนนี้แล้วเนี่ยเราก็อาจจะต้องแบบอืมต้องอยู่คนเดียวแล้วเราคงไม่มีโอกาสได้ไปเจอใครอะไรยังไงอีกแล้วนะคะก็เช่นเดียวกันนะคะความเชื่อพวกนี้มันมักจะทำให้เรามีอารมณ์ทางลบนะคะมีความกังวลมีความเสียใจมีความรู้สึกเหมือนกับว่าเราไม่ดีพอนะคะเนาะบางครั้งเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกยิ่งแย่กับตัวเองแบบทำไมไม่มีใครสนใจเราแล้วอนาคตจะมีใครหันมาสนใจเราไหมนะคะ ครูเอกก็จะมีเทคนิคเหมือนกันนะคะเช่นเดียวกันเนอะให้ลองเขียนกันนะคะแต่คราวนี้ให้เขียนสิ่งที่เราคิดว่าเราทำได้ดีสิ่งดีๆที่เรามีอยู่ในตัวเราเองอะค่ะยกตัวอย่างเช่น ฉันเป็นคนที่มีอารมณ์ขัน ฉันเป็นคนใจดี มีน้ำใจกับเพื่อนฝูง ฉันเป็นผู้ฟังที่ดีนะคะเนอะคุณลักษณะดีๆต่างๆของเรานะคะ หรืออาจจะเป็นจุดแข็งของเราก็ได้นะคะ ลองเขียนมันออกมา list ออกมาดูว่าเราจะเห็นว่า เฮ้ย เราเองก็มีคุณค่านะคะ ในตัวเราเองเหมือนกันนะคะ แล้วสิ่งเหล่านี้แหละที่จะนำพานะคะ คนที่จะเข้ามาในชีวิตเรานะคะ แล้วก็จะสร้างสาสามารถนำสิ่งคุณลักษณะดีๆของพวกเราเนี่ยไปสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับเขาเหล่านั้นได้นะคะอ่ะอย่างที่สามนะคะ สิ่งที่หลายๆคนมักหลายๆคนนะคะมักจะอยากทำก็คืออยากจะรู้เหตุผลค่ะว่าเพราะทำไมมันถึงต้องเลิกกัน เพราะทำไมเขาถึงต้องเลิกกับเรา หรือทำไมความสัมพันธ์นี้มันถึงไม่ work นะคะ อยากรู้เหตุผลอยากรู้ว่าเพราะอะไรนะคะ จริงๆแล้วการรู้เหตุผลเนี่ยมันก็อาจจะมีส่วนช่วยให้เราแบบเหมือนพัฒนาตัวเองได้ใช่ไหมคะ รู้ข้อเสียรู้ปัญหาแล้วก็นำสิ่งนี้ไปพัฒนาให้ความสัมพันธ์อันต่อครั้งต่อไปของเราอ่ะมันดียิ่งขึ้นไปอีกใช่ไหมคะ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันจะเราอาจจะไม่เคยรู้เหตุผลเลย หรือเหตุผลที่เรารู้มาจากการที่ถามเขาคนนั้นเนี่ยอาจจะไม่ใช่เหตุผลที่จริงๆก็ได้นะคะ อาจจะพูดปลอบใจหรืออาจจะบอกว่าอืมทำคือลักษณะเหมือนกับว่าเป็นความผิดของฉันเองหรืออะไรอย่างนี้ซึ่งอาจจะไม่ใช่เหตุผลจริงๆที่ทำให้เราต้องเลิกกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราพยายามหาเหตุผลซึ่งบางทีเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มีคำตอบหรืออาจจะไม่มีใครเนี่ยสามารถให้คำตอบกับเราได้เนี่ยค่ะ มันอาจจะทำให้เราจมอยู่กับไอ้วังวนของความคิดตรงนั้นนะคะเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากให้เราพยายามมองนะคะว่าในในสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงนะคะว่าในความสัมพันธ์เนี้ยสิ่งที่มันเลิกกันเนี่ยมันเป็นเพราะอะไรนะคะเหตุผลที่ที่เรามองจากมุมมองของเราเนาะว่าเออทำไมมันถึงไม่ work ในความสัมพันธ์นี้นะคะเนาะ แล้วก็พยายาม ใช้เวลาตรงนี้นะคะพัฒนาตัวเองนะคะเนาะ work กับตัวเองนะคะทำสิ่งในสิ่งที่เราชอบเราอยากจะทำแล้วยังไม่มีโอกาสได้ทำนะคะช่วงนี้ก็จะเป็นเวลาที่เราหันมาใส่ใจกับตัวเองมากขึ้นนะคะอ่ะอีกอย่างหนึ่งนะคะที่เรามักหลายๆคนก็แล้วกันไม่อยากเรียกว่าเราเพราะเดี๋ยวมันจะเหมารวมไปทั้งหมดนะคะแต่ว่าหลายๆคนที่ครูเอ๋ได้ยินมานะคะก็คือพอเราเลิกกันแล้วเนี่ยเราอยากจะเป็นเพื่อนนะคะอยากจะรู้สึกว่าเราเป็นเพื่อนกันต่อไปได้นะคะแต่การเป็นเพื่อนเนี่ยมันไม่จำเป็นที่จะต้องเกิดขึ้นทันทีนะคะบางคนเนี่ยอยากเป็นเพื่อนอย่างรวดเร็วนะคะเลิกวันนี้อ่ะอีก สองสาม วันเรากลับมาเป็นเพื่อนกันได้เลยนะคะแต่อยากจะบอกเหมือนกันว่าบางครั้งเนี่ยเราผ่านความสัมพันธ์ที่มันแบบความสัมพันธ์ในเชิงคู่รักอย่างเงี้ยความลึกซึ้งมาแล้วเนี่ยแล้วมันมีเหตุที่มันเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นั้นนะคะ การที่จะกลับมาเป็นเพื่อนโดยทันทีเนี่ยมันอาจจะเป็นความยากลำบากนะคะเพราะความเป็นเพื่อนเนี่ยมันจะต้องมีความ ใส่ใจดูแลความแคร์ความรู้สึกกันและกันแต่ในระหว่างที่เราอยู่ในความสัมพันธ์นั้นน่ะมันอาจจะมีอะไรเกิดขึ้นมากมายหลายอย่างที่ทำให้รู้สึกว่าเราไม่ชอบกันเราเราเรามองหน้ากันไม่ติดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยซึ่งมันอาจจะทำให้เรากลับไปเป็นเพื่อนยังไม่ได้ในทันทีนะคะคุยก็อยากแนะนำว่าให้เราเว้นวรรคสักนิดนึงนะคะความเป็นเพื่อนมันอาจจะตามมาได้นะคะแต่อยากให้เราเว้นวรรคให้ตัวเองนิดนึงนะคะให้โอกาสตัวเองเนี่ยได้เยียวยาตัวเองนะคะได้รักษาแผลใจเนาะได้ได้ทำความรู้จักกับตัวเองมากยิ่งขึ้นนะคะเนาะ แล้วก็ได้เห็นเห็นความสัมพันธ์นั้นน่ะอย่างที่มันเป็นจริงนะคะนะว่าที่ผ่านมามันมีทั้งจุดดีแล้วก็จุดไม่ดีในความสัมพันธ์นั้นเราจะได้มีโอกาสที่จะเรียนรู้จากความสัมพันธ์เก่านะคะและเมื่อเราพร้อมที่จะเปิดใจเนี่ยเป็นเพื่อนกันเนี่ยค่ะอย่างอย่างแบบ ลดความอคติลงมานะคะเราก็จะสามารถกลับไปเป็นเพื่อนที่ดีกันได้อีกครั้งหนึ่งนะคะอ่าแล้วก็อันสุดท้ายนะคะที่ครูเอ๋อยากจะแนะนำนะคะก็คือ การสร้างเขาเรียกนะขอบเขตนะคะเขาเรียกว่า boundary นะคะบางครั้งเนี่ยเวลาเราเลิกกันเนี่ยเราจะมีความรู้สึกว่าคิดถึงเนาะอยากจะรู้ว่าเขาทำอะไรอยากจะรู้ว่าชีวิตเขาตอนนี้เป็นยังไงใช่ไหมคะแต่สมัยนี้มีโซเชียลมีเดียเยอะแยะมากมายเราสามารถที่จะตามติดชีวิตเขาได้นะคะก็อยากแนะนำนิดนึงว่าบางครั้งเนี่ยการที่เราไป เหมือนอยากดูอยากรู้พยายามติดตามชีวิตของเขาอะมันอาจจะทำให้เราจมอยู่กับวังวนตรงนั้นนะคะการที่เรา ตัดเหมือนกับว่าอาจจะช่วงช่วงระยะเวลานั้นนะคะช่วงที่หลังจากการเลิกลากันใหม่ๆอย่างเงี้ยอาจจะ ตัดความสัมพันธ์ในทุกทุกด้านเลยนะคะไม่ว่าจะผ่านโซเชียลมีเดียผ่านการโทรศัพท์หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะมันอาจจะทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเรามีขอบเขตของเราเขามีขอบเขตของเขานะแล้วในส่วนของเราเนี่ยเราจะได้มีพื้นที่นะคะพื้นที่สำหรับตัวเราเองที่เราจะได้ work กับตัวเราเองด้วยนะคะเนาะอันนี้ก็เป็นข้อแนะนำเล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับสิ่งที่เราอาจจะไม่อยากจะทำนะคะจริงๆก็คือสิ่งที่ครูเอกคิดว่าไม่สมควรทำนะคะเวลาที่เราจะเลิกรากับใครสักคนหนึ่งนะคะเพื่อที่เราจะได้ก้าวข้ามผ่านไอ้ช่วงเวลาตรงนี้ไปได้อย่างดียิ่งขึ้นนะคะอ่ะวันนี้เวลาหมดแล้วนะคะคราวหน้าเดี๋ยวกลับมาเจอกับครูเออีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็จะชวนพูดคุยประเด็นทางจิตวิทยาอื่นๆที่น่าสนใจกันอีกค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ